ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ผมนายบูมก็มาอยู่กันในเกม League of Legends นะครับนะ League of Legends กับ เอ่อโหมดของ URF นะครับนะโหมดไม่แหละนะตอนนี้ผมเล่นเป็นโชกัสนะครับนะฝั่งผมนี่มีลูลูมีมาสเตอร์ยี่นะมีเอสเรียลแล้วก็มีฟิตนะครับนะส่วนฝั่งนู้นมีไซออนมีคาตาลิน่ามีติโมมีโอลาฟแล้วก็มี เกม character display นี่ มันบักนะครับนะเลยเป็นอย่างนั้นนะ อืมอืมอืมยกขึ้นมึง อืม อืม <laughs> นี่มันคือเกม League of ยกนะ อ่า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  เนี่ยเนี่ยนาตูแหละ อืมอืมอืม League of ยกกูบอกแล้ว <laughs> อย่าข้าวมันนะ <laughs> โอเคครับ <coughs> ก็ตอนนี้กลางเขาป้อยนะเอ้าจะเพื่ออะไรใครใครแลกลางอ่ะ ไม่ยืนกลางกูไปเองนะ เออปล่อยมันยืนไป มาเตอร์ยี่นะครับนะเมื่อกี้ก็ตอนปิดตัวนี่เกิดอาการทะเลาะกันยังไม่รู้ไซส์นะครับนะก็ไม่ ไม่รู้ทำไรนะอืมอืมมึงยานะมึงยานะ ไอ้เจ้า อืมอืมถูแหละเนี่ยแหละถูแหละได้แหละ อ่ายานะกาวมานี่มึงขั้วลันจริง เออ เรียบร้อย <laughs> โคตรกาดนี่นะ อือย่าย่าย่า สำหรับใครที่ว่าไม่เคยเล่นโหมดนี้ผมว่าคงยีเล่นกันแหละว่าโหมดนี้มีมันจะทำให้ skill ทุก skill นี่ cooldown ลดลงนะครับนะ อ่า ไอ้จ้าแซบ ไอ้จะแซบ ไอ้จ้าไอ้จ้า แม่เอ้ยแม่ กว่าอีโดนเหยียดผมเกือบตายกู โอเค นะครับนะ ก็ได้ผมจะเล่นโชกาไทรแทงเวทนะครับนะอ๋อ อ้าวไม่รู้ เอออย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามา เออยก ยกยกยก กูบอกอะนี่มันลีกออฟยก ไอ้จ้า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  เหยียดผมชิบหายแล้วกูทีนี้ มึงปื้อมึงมึงเอา มึงมามึงมามึงเอาปื้อมึง อ้าวอ้าวโดนแทงจนตายครับ แม่เอ้ยแม่ อืมเดียวแล้ว แหม มันขาดตัวตบเลนนี่ เอายานะมึงยามึงกาวมันนะคิวกันใช่ไหมไม่เป็นไร อืม วาบวะ ยกยกเอาไม่เล่น ไม่เล่นไอ้เลยไม่โดนไม่เล่นเปลดเลย เออเดียวแล้วเดียวแล้วเดียวแล้ว อ้าวอ้าวอีกคืนในเลยทีนี้ อืมอืมอืม เอ้ยอย่า โอ้ยหิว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  มีหิวกันนะ อ้าว หัวขาดเลยนะมึง แน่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  อย่านะมึงอย่า กูโยกเอาแล้วเดี๋ยวตา ข้าวมาตา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อย่านะอย่าข้าวมานะ อ่ะชิบหายเลย ชิบหายเลยครับทีนี้โอ้ย ไอ้เปรตมึงออกไป ตีทีนึง ไอ้จ้า ไอ้ยาเหยียดพร้อมแดกหัว เฮ้ยเกลียนการทั้งหมดนี่ กินวัวกันเลยเด็ดเดี๋ยวกาวมันมึง เออส่วนอันติอันติสิบสองวิไอ้จ้าหนึ่งจุดแปดวิแล้วนะช้านึงนะ อืม ให้ไปเลย ให้ไปเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับเขาให้ไปเลยนะ อืม อ้าวอ้าวมาทำไรมึง อืมทุยสักที เอาเดี๋ยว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  ไอ้จ้า เอาเอา ไม่โดนกูแล้วมึง อืม เกวาบกลับบ้านก่อน เดี๋ยวจะนี่วาบกลับก่อนไม่ต้องรีบร้อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวสัตว์ก็ไม่เปรต อืม ก็ออกเป็นกล้องไส้แต่งเวทก่อนนะ ก็ทีแรกก็ออก ออกเป็นในนี้ก่อนแล้วกัน อ่านะออกนี่ปุ๊บแล้วก็ส่งตาวสักนิดนึงเพื่อความว่องไวโอเค เอาไว้กินวัวไม่ใช่เลยเอาไว้ปนเป้าเบอร์นัวมันเนี่ย เอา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 ด้านบนกูวิ่งไปก่อน ตัวใหญ่แรงนะ อันตีนี่คงรู้กันแล้วนะกินตึ้งไอ้ตัวใหญ่นี่ ร่องวีตัวใหญ่ทีร่องวีตัวใหญ่ทีนะ อ้าวมาทำไรมาทำไรมึงมาทำไมไรมึงอะ มาทำไรมึงอะตรงนี้จัวเลยนี่ อ้าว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  <laughs> วิ่งไปชนมันดอยกูวะ กูวิ่งไปชนมันวะเมื่อกี้ แฟลตไปชนมันเลยนะ อ๋ออืม ก็ ฝ่ามกีไปเรื่อยๆนี่ตอนนี้ โอเค เสร็จแล้วก็ไปช่วยเลนล่างมั้งเอาเลนล่างไม่ต้องช่วยแล้วมั้งกูว่านี่ เอาเอา เอาปิดเครื่องกันเต็มเม็ดอ่ะ เอาทีโมกุ้งเนี่ยตอนตรงนี้มึงไม่มีเฮ็ดแน่นอน ไอ้จ้า เต็มหน้ากูเลยเฮ็ด เดี๋ยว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 เพิ่มเลือดก่อน อ่าไปไปคนเดียวนะ อ้าย เหยียดผมเหยียดแมมแบบมึงเอ้ย เอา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 ตัวได้วาร์ปมา ย่านะนะ อุชาอุชาเอสเอสเรียวเอสเรียว เอสเรียวเดี๋ยวมึงรอกูแป๊บนึง อุชา ถูกพี่ไปอะไรนี่ เหยียดผมกินวัวเลย กินวัวเลย วัวลั่นเลยเปรตนะ เอาเอาเอา เอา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 มาดิดิ มาดิ เออ เงาปือ อ้าวเรียบร้อยกินวัวกินวัวเข้าไป อืม อืม <laughs> ไอ้ไรไม่รู้ตามไปเต็มเม็ด เฮ้ยฟิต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  อืม ไอ้จ้าช่วยงามจริงไอ้บ้าวนี่เขาเรียกว่าทีมไกว บันนี้แหละเล่นเป็นทีมเวิร์กนะที่ต้องการเลยเนี่ย เอาไปคืนบ้านเลยครับ ไม่ต้องกลัว มันอีกสิบวิเกิดโอ้ยจ้าขึ้นไปนี่แต่ว่าโดนกาตาลีนาปันเดี๋ยววัวถูจริงไงเนี่ยอย่าเข้ามามึงอะอย่าเข้ามามาทำไมมึงอะ ไป ไป เออกึ่งรอดจัดไป อืมผลตักตีไปบีบีบี ถอยเว้ยบ่าวถอยถอยถอยเอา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 ตัวได้มาเอา เอาเรียบร้อยทีเนี้ย เอาเอา อ่ามึงจะ skill ใช่ไหม เอา เอาเอา กินวัว ตีมันตีมันตีมัน เออ ไอ้จ้ามีเกราะ อืมบวกกันมันกาเจ็ดพร้อม อ๋ออ๋อ ตีไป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 ป้อมเนี่ยตีไปเออวันนั้นแหละแล้วกลับ อย่ากาวมันนะมึงอย่ากาวมันนะ กาวมาตายเองไงได้ตะ เอาครับต้อยครับต้อยตับครับ กลับก่อนเว้ยมึงกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนไม่กลับมึงนอนเองอ่ะเอาเอาเอา ไอ้จ้าโหดกาดเจ็ดพร้อม อืมมาปัด กินวัวเลย เออลาดไป เอาไว้ตายสุดยอด กลับบ้านแล้วกู โอเคนะก็ตอนนี้ก็ ดูในช่วงที่ว่าสถานการณ์ไม่ค่อยตึงเครียดนะครับนะพ่อแม่พี่น้องนะ เออก็ ยังยังโอเคแล้วนะ ออกเป็นนากาโตงนะ เอารองเท้านี่ไม่ต้องออกก่อนนี่ไม่ต้องออกออกไอ้นี่ <laughs> กูเน้นแดงๆไปเลยทีเนี้ยเห็ดปอม เอากินที่สักวันหนึ่งเห็ดแม่กินที่หัวลันเลยนะ โอเคครับ <coughs> เดี๋ยวตอนนี้ก็ ดูในช่วงการรอบก้านะครับนะการไล่ก้าเพื่อเอาตังค์ดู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  เห็ดป้อมไล่คิวกันมันก้าเนี่ยนะทีมกู อ่ะ ว่าไปส่วนผลที่ห้าร้อย กินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะ อ้าวเดี๋ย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 วแล้ว เออเดี๋ยวมาทำบันนูนบันนีนะ หัวกาดจริงเหรอมึง อ้าวไปทำไปได้กันตรงนั้น อ้าวใส่ออน ใส่ออนอยู่ทำไมตรงนั้นนะรู้เอานอนเย็ดป้อมนอน เอาเอา หน่าป้อมสักดีไหม เออเว้ย เอาตีไป ตีไปลูก อืมหมดกองเม็ดอะ ไปกัดหัวแต่ไรเลยโอ้สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดร้อยว้าแล้วนะ มึงเอ้ยโดนทีนี่หัวลันจริงไง อืม แม่ตัวมันส่งพลัง <laughs> แม่เอ้ยกินที่หัวลันเลยเอาเอาเอาคาตาลีน่ามึงกด skill พิษไหมนะ อ้าว กินวัว <laughs> นอนควิดตุ้งเลย อืมสุดยอด ปานันแลน้องเบ้า เออมันสุดยอดการ์ดเลยนะ มาครับ เราเล่นเกมไวครับไวจริง เออไวจริง งดเจือเบื่อตวงนะ อืม เออเออ เอาไม่มียีก็ชนะได้เอาเอาไปเกณฑ์ทับแดกหัวเลย <laughs> กินหัวเลยเอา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  skill พิษแล้วล่ะ เอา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 ตายโห้งแล้วโอ้ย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  มาดพอม เออมาทำไรล่ะ กินหัวเอาแล้ว เอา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 อย่าลูลูวิ่งไล่ยิงแทงนี่มันมีที่ไหนในโลกแล้วยกเป็นหมดนี่นี่ แม่เอ้ยแม่ เอานี่ไว้ก่อนนะไว้ป้องกันตัวเองเอารองเท้าไว้วิ่งไว้ฮิตนี่ดิเอานี่แล้วกันเอา วิ่งจาก ไหนๆก็จะจบเกมอยู่แล้วนะ โอเคนี่ออกหน้ากากตรงไว้ จะแท็กได้สิไม่ต้องเก็บละเก็บกับก้นไปนี่กินหัวก้นนี่ ไอ้จ้าติดสตันติดสตัน โอ้ยไซออนนี่มึงกี้โกงเปรตนะ ไอ้จ้าเอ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 า เอาเดี๋ยวแหละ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 หัวรันแหละเดี๋ยวตา อ้าวตายโอ่งเลย อืมมันแสบมันเปล่ารู้ไหม มันแสบเธอรู้บ้างไหม ยิงมาตีตีอย่าตัวบ้าไปเลย นี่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  เอามาด่ามาได้กันตรงนี้แล้วแล้ว ไอ้ยากูละการจริงๆนี่ เออ อืมกินในตัวใหญ่คิด เอาตีสักตี เอาเอาอย่างบนหน้าพวงเอาด่าบิดามารดากันเลยนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะครับนะในการด่าทอกันแบบนี้นะครับนะ เราต้องใจเย็นๆกันบ้างเนี่ยเออเล่นใจเย็นกันนิดนี่ เออแม่เอา ไอ้จ้าเลือดกู ไอ้ย่ามึงย่ามึงย่าไม่สู้ อ้าวกูมากูสู้ละเอียดพอมึงมามึงไปไหนมึงอะ เซไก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  เอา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 อืมสุดยอดสวยงามครับสวยงามสวยงาม เอาอย่ากาวมันนะมึงอย่ากาวมันนะ เฮ้ยเฮ้ย เอาตายโอ่งนะมึง เอา มาพี่เป็ดไรไป เอา อืมไซเลนมันโกนนี่นะอ้าว ช่วยเพื่อนมั้งไง อ้าวอ้าวอ้าวกินวัว <laughs> กินวัวไส้เวทมันกินวัวแรง เออ แม่เอ้ย มันด่ามันส่งมันส้มอะไรกันมารยาทนี่อยู่แกดดูมั่งอุตส่าห์ เออใกล้พวกคุณได้แลได้ดูกันนี่นะเอาเอาเอา กินวัวเอาไต่วงเลยกูเอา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  ได้กาไส้ไปกดดอกเอ้ยกู เออนอนเอ็ดแต่ทีนี้ โอ้ยมันกลับมาปีกโลกเลยโว้ย เล่นนี่มันดีๆนี่จะด่าโทกันใจเย็นๆนี่นะ เออ ใจเย็นๆทะเลาะ กันทำไอ้ไร วู้ เออใจเย็นๆไว้ก่อนนี่นะเราคนใต้นี่เราใจเย็นนี่นะ ใจเย็นปุ๊บนี่ไอ้ไรก็ เล่นได้นี่เออ ทะเลาะกันทำไมไรทะเลาะกันใน แต่โกกันในทีมบอกอ้าวในเกมเป็นทีมเราต้องเล่นด้วยกันนะพี่น้องนะเออ ใจเย็นๆไว้ก่อนในการเล่นนะไม่ใช่เจ็ดพ่อมึงเพื่ออย่างงุนอย่างงี้อย่างงั้นกูไม่ช่วยไม่ ไม่ได้เลยปะนั้นจะไปเล่นทีมทำไรไปเล่นโซโล่กับบอทนะ นะ เออเล่นเป็นทีมนี่ อ๋ออ๋ออ๋อกาตาลีน่ามึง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  มึงมึงมึง มึงมึงมึงกิน <laughs> ไอ้จ้านาฬิกาทองก่อนกู ไอ้จ้า เออเออมันนั่นแหละฟิตเออมันนั่นแหละเปล่า ทีมันทีมันทีมันไอ้ทูเออทีมัน พุ่งมันกระโดดกระโดดก่อนเออมันนั่นแหละสุดยอดสวยงามนี่นะ เฮ้ยเหนื่อยแต่อุ้งเหยียดผม กูออกไปไล่เวทเต็มสตรีมแล้วไม่ไม่องมันออกมันแล้วไส้แต่ง <laughs> บอกพี่บุ้มเบื่อไม่อยากอยากลองบ้าง แดกขั้วตอนแรกไอ้ยาแปดรอยว่าน้องเอ้ยความเสียให้จริงนี่นะเป็นแทงก็แทงนะหัวขาดปี เออ นะก็เครียดกันซีเรียสเราก็หัดสนุกบ้างนะครับนะสนุกบ้างในแบบของเรานะครับมันจะได้ไม่เครียดกันในเกมนั้นในอย่าเล่นเกมอย่าเล่นให้มันเครียดนี่ นะเล่นให้มันสนุกสนานนี่นะ เล่นที่เครียดเล่นบลื้อเล่นไม่เป็นเหรอนะเล่นทำไมไร เล่นให้เครียด ต้องเล่นบันนีนี่เล่นจัดใจนี่ น่ากินหัวใช่ไหมกาตาลีน่านี่ ว่าแต่ว่าวัวสักทีเลยกินหัวนี่วัวขาดเลย <laughs> อยากเวลสิบหกจังเลยนี่นะตอนนี้เดี๋ยวก็ไปเก็บเวลโกนนี่นะ อ้าว จ้า กินหัวทีดิกินหัวกี่ทีเพิ่มแม็กเฮดพีตัวเองนะ เอา ให้เม็ดเลยเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่บวกกันเลย ย่าย่าย่า ไอ้จ้าแอสเรียลโอ้แอดเดียวไส้ เวท เวทผสมเหรอ เออแปลกดีนะ เอาไปช่วยเพื่อนเลยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน อ่ากูมาแล้วทีนี้มึง อ้าวอ้าว อยากกินหัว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  <laughs> เฮ้ยกินหัวมันกาดไอ้เหี้ยผม ไอ้จ้า อ๋ออ๋ออ๋ออืม อ๋ออ๋ออ๋อ
Ally has been slain.
ไอ้จ้าเดี๋ยวตายวงเองไงเดี๋ยวนะ โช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 เดโชเดโชเดอืมโชเดไอ้ยาสุดยอดเลยมาเตยี่ เออมันต้องมันนันเลยน้องบ้าว มันได้ร้อยร้อยฮิตนี่นะ เออเดี๋ยวเพิ่มเลือดตัวเองก่อนเออโอเค passive ก็คือว่าสังหารศัตรูนะครับนะหรือว่า minion หรือว่าอะไรก็ตามแต่มันเป็นศัตรูมึงอะแหละนะครับนะ passive ก็จะทำให้ฟื้นฟูเลือดได้หกสิบสองนะครับนะหกสิบสองต่อตัวนะผมว่านั่นปะนั้นนะ เออเพราะว่ามันกูเห็นว่าเออ เห็นเห็นผลดีก็เลือดปุ้งนะครับในมันแหละนะ ตอนนี้มันเกิดกันไปแล้วทำเบื่อดีอะรู้รู้ เออ ยิงไปยิงไปยิงไปจัดเต็มจัดเต็ม จัดเต็มป้อมมันโอ้ยโอ้ชิบไม่ กิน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  ไม่รออะไรกูรอกินหัวอย่างเดียว โอ้ยแม่เอ้ยมันกาเด็ดผม เอาเป็น ในเมื่อนี่ก็ เอาเป็นจอกเวทไปเลยนะ ว่าเอาไอ้นี่ดีวะนี่อันนี้วะนะกูวะ เออ นายร้อยวะนะ นายแบบสโลว์ด้วยนะครับนะ ช่วยเป้านะเป้าพลานนะ โอเคนานนายโอเคแล้วนะเอาบันนี้ไอ้ยาไส้แตงมาไส้ตรงไส้แตงไอ้เรื่อยเดี๋ยวนี้ เออกินหัวถูเลยเดี๋ยวตา เออมันนั้นแหละเออดันฮิปปีเตอร์มันฮิตตี อย่าปล่อยให้ฉันดันอยู่คนเดียวนะฝั่งนู้นบอกแล้วนะ เอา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 มาทำไมไอ้มึงอะ กูมากินกีบเฉยๆ ตีสักตี ได้สิบบาท อืม กูจะตบที่ช่องเลยวะ อ้าวอุ้ยจ่าเจ็บผม ว่าไอ้ไรหนักหน้าเจ็บไตห้อง เฮ้ยมึงเอ้ย ไอ้จ้าลูลูนี่มันซับดีจริงๆนี่ อืมดูทีน had destroy the tower นี่นะเออ อืม เก็บขีบในจุดเดียวไปมาตรยี่ ไปกับกูเลยตีป้อมนี่กัน เออ ปันนั้นแหละ สุดยอดเบา อ่าหกเจ็ดแปดเก้า นะครับสิบมา damage พันหนึ่งเลยเออมาแต่มึงมันแล้วกูทีเนี้ย กูยิงมันของกูแหละ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เอา เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันกู อื้อวัวทูเลยทีนี้ อ่ะอ่ะอ่ะ N ครับ N G G ครับ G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  W P นะ โอเคครับผมไอ้ยาก็จบกันไปแล้วนะสำหรับโหมดนี้นะครับนะก็มีน้องมาบอกว่า พี่น้องเพื่อเต้นมีทำโหมดนี้มั้งนะอ้าวก็จัดไปนะครับนะสำหรับโหมดนี้นะครับนะโอเคครับก็ยอด sub ยอดไลค์ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับนะทุกๆคนเดี๋ยวว่าเกามันแลมาชมคลิปนะครับนะก็ตอนนี้ แปดพัน แปดพัน sub เซตแล้วนะครับนะก็ขอบคุณมากมายนะครับนะใครที่ว่าอยากแลคลิปอื่นก็แลได้ในรายการนั่นแหละนะครับนะโอเคครับวันนี้ผมนายบูมกับรายการ OPZ TV นะครับนะกับเอ่อ เกม แอล แอล นะ <laughs> League of Legends นะครับนะโหมด URF นะครับนะก็ต้องลากันไปก่อนนะครับนะ สำหรับแต่ว่าถูกใจเลยอะไรก็กดไลค์กดแชร์กันนี่นะให้เพื่อนๆได้สนุกเฮฮากันนี่ครับนะกับปักใต้แคทเกมมิ่งของเรานี่ <laughs> โอเคครับวันนี้ผมนายบูมกับรายการ OPZ TV ก็ต้องลากันไปก่อนครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม